เพื่อนๆรู้ไหมคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยเมื่อวานนี้ เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแจ่มจริงๆ มีเจ้าหน้าที่หน้างานส่งมา คือ เอ ไอ เอส รถโมบายและอุปกรณ์สถานีถ่ายเคลื่อนที่พิเศษ สองคันเข้าในพื้นที่ เพื่อช่วยในการค้นหาและแจ้งพิกัดผู้สูญหายที่ติดค้างภายในอาคารที่ถล่ม แล้วก็ใช้ในการสื่อสารสำหรับหน่วยงานที่เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในพื้นที่โดยบอกว่าอุปกรณ์นี้ค่ะจะช่วยให้การใช้งานโดรนและหุ่นยนต์กู้ภัยในพื้นที่เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงสามารถติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ง่ายขึ้น มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเหมือนกับเมื่อวานนะช่วงที่แผ่นดินไหวมีแค่ เอ ไอ เอส จะติดต่อหา เอ ไอ เอส ด้วยกันได้เท่านั้น บางคนก็บอกว่าจริงค่ะ เราโทรหาพ่อกับน้องที่ใช้ เอ ไอ เอส ได้ แต่ว่าแม่เนี่ยใช้ ดี แท็ก โทรไม่ติดเลย บางคนก็บอกว่าเราลองโทรหาแม่ติดต่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้ True ก็เลยลองโทรหาแฟนใช้ เอ ไอ เอส เหมือนกันสรุปโทรติด บางคนบอกว่าคิดว่าน่าจะเกี่ยว เพราะว่า เอช อาร์ ใช้อีกค่ายหนึ่ง แต่ว่าติดต่อพนักงานคนอื่นๆไม่ได้ช่วงหนึ่ง เหมือนกับสัญญาณเนี่ยขาดหายไปเลย บางคนก็บอกว่าที่บ้านนะมีเรากับน้องใช้ เอ ไอ เอส โทรหากันได้ ส่วนคนที่ใช้ค่ายอื่น สองค่ายเนี่ยตัดสายหมดเลย เรียกว่าไม่มีสัญญาณเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าอันนี้เราก็เจอค่ะ โทรหา เอ ไอ เอส ด้วยกันได้ แต่ว่าค่ายอื่นน่ะติดต่อหากันไม่ได้เลย บางคนบอกว่าเรื่องการส่งข้อความแผ่นดินไหวเหมือนกัน จนป่านนี้ยังไม่ได้รับข้อความจากรัฐบาลเลย แล้วก็มีหลายๆคนนะบอกว่าขอชื่นชม เอ ไอ เอส เลย คือใช้บริการแล้วก็ยังใช้บริการต่อ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่า True เนี่ยใช้แพ็กเกจจ่ายเดือนละ เก้าเก้าเก้า ยังไม่รวม แวต ด้วยนะ ทำอะไรนิดนึงได้ไหม แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ บอกว่าจากใจคนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ สัญญาณ True เนี่ยแย่มากๆ เคยโทรไปแจ้งเรื่องระบบสัญญาณแล้ว น่าจะได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซะหน่อย แต่ว่าคำตอบกลายเป็นบริเวณนั้นเป็นจุดอับสัญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้ True แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกันได้อยู่แล้วล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจากใจใช้ True มา สิบแปด ปีค่ะ สัญญาณแย่ แล้วก็ที่รู้สึกเสียใจมากที่สุด คือเวลามีปัญหาติดต่อ call center ถือสายรอเป็นชั่วโมงเลย ตอนนี้ตัดสินใจย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส สาม เดือน ทุกๆอย่างนั้นดีมากๆ ยังกับอยู่คนละโลกเลยค่ะ ยิ่งตอนเข้าไปในช็อป ยิ่งรู้สึกถึงบริการที่แตกต่างกันเลยบางคอมเมนต์นะบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วขอชื่นชม เอ ไอ เอส ในวิกฤตยังมีน้ำใจ แล้วก็ขอยืนยันว่าในช่วงที่เกิดเหตุ ค่ายเดียวที่มีสัญญาณแล้วก็ติดต่อได้นั่นก็คือ เอ ไอ เอส ค่ะ ส่วนอีกสองค่ายที่เหลือไม่สามารถจะติดต่ออะไรกันได้เลย แล้วก็มาดูกันบ้างนะคะ ทางด้านความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่ได้อยู่ในเมืองไทยค่ะ เขาบอกว่าการที่เมืองไทยเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวานตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเข้าใจว่ามีหลายจุดได้รับผลกระทบ แล้วก็เมื่อวานนี้เรียกว่าเป็นความสั่นไหว ที่ทำให้หลายๆตึกเนี่ยเกิดความเสียหาย แล้วก็ได้มีผู้ใช้บัญชีในสื่อโซเชียลดังค่ะ เป็นชาวญี่ปุ่น เขาได้ออกมาโพสต์บอกถึงความรู้สึกหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร แปลเป็นภาษาไทยก็คร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าฉันเพิ่งได้มาสัมผัสกับแผ่นดินไหวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย จากความรู้สึกของฉันคิดว่าน่าจะประมาณระดับสาม ตอนที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวรู้สึกว่าค่อนข้างชิน ก็เลยคิดว่าอ๋อเป็นแผ่นดินไหวธรรมดา แต่แล้วก็ได้ยินเสียงโครงสร้างอาคารเริ่มจะดัง มีเศษฝุ่นแล้วก็เศษทรายร่วงลงมาจากด้านบน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองอยู่ในประเทศไทย ไม่ได้อยู่ในประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งออกไปด้านนอก และพอออกมาที่ด้านนอกก็พบเห็นว่ามีผู้อาศัยในคอนโดหลายคนเริ่มจะอพยพออกมาแล้ว บางคนอยู่ในอาการที่ตื่นตระหนก บางคนเนี่ยตกใจหนักถึงกับร้องไห้ ฉันกลับไปมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความรู้สึกแปลกๆ ว่าแผ่นดินไหวที่แท้จริงคงจะเป็นแบบนี้สินะ คือปกติถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นเจอแผ่นดินไหวระดับสามก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าพอมาอยู่ต่างประเทศกลับพบว่าตึกนั้นอาจจะถล่มลงมาง่ายๆ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นกำแพงแตกร้าวแบบต่อหน้าต่อตา และตอนนี้ฉันก็ได้อยู่ที่ด้านนอกเพื่อรอดูความปลอดภัย มีหลายคนเลยนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็น บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของคนในประเทศนั้นน้อย พอมารู้อีกครั้ง โอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกๆอย่างเนี่ยเรียกว่าเกือบจะพังทลายลงมา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศไทยเราไม่เคยเจอแผ่นดินไหว ทำให้ตึกสูงในประเทศไทยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว ผิดกับญี่ปุ่นที่เจอแผ่นดินไหวบ่อยๆ ตึกสูงในญี่ปุ่นก็เลยถูกออกแบบมาให้ทนทานกับแผ่นดินไหว ไทยเราคงจะไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นไม่ได้ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าตึกในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะมีการบังคับให้รองรับแผ่นดินไหวหลังจากปี สองห้าห้าศูนย์ นี้เอง บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงตัวเองค่ะ คอนโดในประเทศไทยราคาคงจะตกอย่างแน่นอนเลยอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยู่ญี่ปุ่นมาเจ็ดปี เจอแผ่นดินไหวมาเป็นสิบครั้งเลยค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยคือยังเดินซื้อของแบบชิลๆสบายมากเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นเกิดขึ้นบ่อย จนประเทศเขาเนี่ยสามารถหาวิธีป้องกันแล้วก็เตือนภัยได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเมืองไทยเราเพิ่งเกิดก็เลยไม่มีอะไรครบเหมือนกับเขา ไปโทษใครไม่ได้ครับ เพราะญี่ปุ่นเนี่ยมีระบบป้องกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนะมีเทคโนโลยีอะไรได้ช่วยเหลือกันได้รวดเร็วมากขึ้น เดี๋ยวต่อไปไทยก็คงจะมีเหมือนกับญี่ปุ่นบ้าง เพราะว่าเคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าจะไปเปรียบเทียบกันก็คงจะไม่ได้ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวตลอด ก็เลยคิดค้นสิ่งปลูกสร้างให้สามารถรับได้มากที่สุด แต่ว่าไทยเราอะไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะว่าไม่เคยเจออะไรที่รุนแรง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบางส่วนที่อาคารเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตามงบ ก็เลยออกมาเหมือนที่เห็นแบบนี้นี่แหละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เมืองไทยเนี่ยแผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนั้น บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าใครที่บอกว่า หนึ่งพัน ปีมีหนึ่งครั้ง หรือว่าใครที่เคยบอกว่านี่คือครั้งแรกของประเทศไทยที่เกิดแผ่นดินไหว จริงๆเนี่ยไทยก็มีแผ่นดินไหวเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าครั้งนี้รุนแรงมากกว่าทุกๆครั้ง แต่ทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหว ตึกสูงในกรุงเทพก็มักจะได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนตลอด หากไม่เชื่อลองกลับไปย้อนดูข่าวเก่าๆ เวลานักข่าวรับรู้แรงสั่นสะเทือน แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่เคยนำมาแก้ไข แล้วก็สร้างระบบการป้องกันแผ่นดินไหวเลย ระบบการแจ้งเตือนก็เลยยังไม่มี คาดว่าครั้งนี้น่าจะมีการพัฒนาระบบเพื่อเตรียมรองรับในอนาคตได้บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าใช่เลยเห็นด้วยค่ะ ประมาณ สิบ กว่าปีก่อน ทำงานอยู่ที่ตึกทหารไทยสำนักงานใหญ่ ยังรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ เพียงแต่ว่าไม่รุนแรงเท่ากับล่าสุดนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะ บางคนบอกว่าเกิดครั้งแรกจริงๆไม่ใช่ เราคุ้นๆนะว่าในกรุงเทพเนี่ยเคยเกิดขึ้นอยู่แล้ว โดยเฉพาะพวกที่อยู่ตึกสูงๆเนี่ยจะรับรู้ได้ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงเท่าครั้งล่าสุดเท่านั้นเอง บางคอมเมนต์บอกว่าเพื่อนของเราเป็นต่างชาติ เขาบอกว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวและกำลังเที่ยวอยู่ญี่ปุ่น เขาอะจะรู้สึกสบายใจมาก คืออย่างน้อยก็ปลอดภัยแน่นอนบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าหลายๆคนจะเอากรณีนี้ไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น โดยไม่ได้นึกเลยว่าเหตุปัจจัยนั้นแตกต่างกันมากมาย คงจะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าประเทศไทยยังไม่ได้มีมาตรการป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติมากนัก ส่วนใหญ่คนไทยเราจะเน้นช่วยเหลือกัน แล้วก็เน้นเยียวยา เน้นแจกถุงยังชีพ และเน้นการสะสมบุญด้วยการบริจาคครับ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเรารู้สึกว่าการก่อสร้างก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นการก่อสร้างแบบที่สามารถรองรับแล้วก็มีระบบป้องกันแผ่นดินไหว แต่ว่าประเทศไทยคงไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะมีโอกาสสั่นไหวแรงขนาดนี้ ประสบการณ์นั้นแตกต่างกันค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ